นี่หว่าไอตัวนี้นึกว่าดีคอย
ขอปืนหน่อยครับ โอ้โอ้โอ้กูโดนอะไรวะ
โดนใครอีกแหละ อ๋อโดนตดเหรอ
อืม
เฮ้ย เฮ้ย มีคนก่อแตกตัวนึงไล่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 ก่อแตก
รีผมเพียบ
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
โอ้ยนี่เกือบดาว
ระวังออกเทนมาออกเทนโลโลโลดาวออกเทนดาว ตายตายหมดตายหมดตายหมด
โอ้ย
เฮ้ยมันก็แค่นี้ไป
โอเคลี่อ่ะ
ตายแล้วตายแล้ว
ตายหมดตายหมด
ที่ตายแล้วโอเค ยิงเกาะ
โอ้
เอ้ยบอกให้ไปไปไปอย่าอยู่ทำไมกัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
อยู่เปลี่ยนเกาะก่อน
เฮ้ยมีคน
อ่า
นี่เฮ้ยลูกซองเหรอ
ไม่มันอยู่ทางนู้นโอ้โห
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเฮ้ยไอ้เหี้ยมีคน ตรงนั้นมีคน มาลูกซองเล่นระยะเล่นระยะ
ออกเทนออกเทนเกาะแตก
อีกนิด อีกนิดเดียวกูก็จะโล
ไปช่วยตดไปช่วยตด ก่อน
กูก็จะดาวแล้ว
อุ้ยกระสุนหมด
ดาวดาว
ดาวไป กระสุนหมดแล้ว
อ้า โอ้โหแรมผ่านมึงวิ่งขึ้นมาทำไม
ไปช่วยโกกัน
มันแหละ
ก่อแตกก่อแตก ตายหมดที่นี่
เออ
เก็บศพเก็บศพเก็บศพ
อืมผมแล้ว
เออไอตัวแบบที่หมอเจ็บครับผม อ่าตัวที่มีของดอกอ่ะ
เจน
โอ้เกาะทองวัด
นี่ อ๋อเออใช่ เมื่อกี้ตอนยิงมีตัว
อ๋อ
มาเลยครับ
กอทองอยู่
มาเลยครับ รีบกลับดาวเด้อ มาเลยตามเลยบ้านหลังนี้ ต้องเอาละ ข้างบน
เอ้ยเม็ดข้างบนนู้น อีกตรงนู้นยิงไล่ด้วย
วอลคิลี่ชาร์จเสร็จ วอลคิลี่ดาว
มีไล่
เฮ้ยแล้วมันไปไหนกันแล้วอ่ะ
ใจ อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
โอเคเห็นละ มอตตี้นี้
มันใช้กล่องทองเหรอ
ก่อแตกสองก่อแตกสอง
อ๋อปิดประตู
เอ็มเข้าคนละทางมา
โอ้โห โอ้ my god ถูกต้อง
เฮ้ยโคตรปิงเลยเฮ้ยตัวนี้โคตรวับ
เออมี มันอยู่ตรงนี้ฮะด้านในบ้านด้านในบ้านหนึ่งตัว มันไม่ชูเพื่อนมันกำลังช่วยไปแล้วพี่ต้นหนึ่งตัว ด้านในด้านในด้านในพี่ต้นหน้าผมหน้าผมเลย ออกไปแล้วออกไปแล้วไปแล้ว
เก็บสามแล้วมันยังไงครับ
ว้าว
เนี่ยเห็นไหมกระเป๋าทองได้ใช้อะ
ได้ใช้แล้ว
ดีคอย
โอ้ อ๋อ ไม่ไหน
โอเคดาว เฮ้ยตรงพี่มี
ตัวไหนอ่ะ
ดาวตายหมด หน้าพี่มีตัว
มีคนสแกน
เกาม่วงแตกเกาม่วงแตก เกาม่วงแตกแล้ว
อุ้ยยิงไม่โดนเลย
มันตายแล้วตัวนั้นมันดาวแล้ว
หลังหลังหลังผม เยอะเยอะเกาะม่วง
โอ้โหเกาะม่วงมันสรรหาเกาะม่วงมาแต่ไหนกันวะ
แค่แต่
มีหลาดโกแตกอะนะ
บัตรเท้าแตกบัตรเท้าแตกเกาะ เฮลาดโลบัตรเท้าโลมากบัตรเท้าโลมากเอาบัตรเท้าก่อนตาม
ไปไหนกันหมดแล้ววะ
ชุบหน่อยพี่ต้น
ไหนแล้ว
บัตรเท้าโลโคตรโคตร
กระทาอยู่ไหน
ผมนี่
เอา
เอ็ม
หมอ
เอ็มฮี เอ็มฮี
หาบัตรเท้าเร็วหาบัตรเท้าเร็ว
ได้ยินเสียงเดินอ่ะอยู่ไหนวะ
ไปอยู่ในบ้านอยู่ในบ้านในบ้าน
ทำไมพี่มาแล้ว
เกาะม่วงอ๋อตาย
เกาะม่วง ล้มอีกแล้ว ล้มรอบที่เท่าไหร่
<laughs> เฮ้ยใครยิงกูเนี่ย เฮ้ยหลังเข้า
ไปที่ก่อนแตก
โลบ้าแตก เฮ้ยกระตุกอะไรวะ
ล้มหนึ่ง
บันเทาจะลบบันเทาจะลบ ล้มไปแล้วดีกว่า
ล้มไปแล้วน้องยิงล้มไปแล้ว
ลงบนบ้านบนบ้านบนบ้าน
ลงมาช่วยพี่ต้นกัน เอาล้มแล้วอ่ะ
ซ้ำให้หน่อย ซ้ำให้หน่อยซ้ำให้หน่อย
จำ
พี่อยากได้เกาะซ้ำให้หน่อยซ้ำให้หน่อย
ไม่ได้
ไม่เป็นไรพี่ชาร์จเสร็จแล้วล่ะ <laughs>
เอาจริงพี่ฟินิกเลยก็ได้นะตัวเนี้ย
บนบ้าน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 
หมออย่าเพิ่งใจเย็น หมอใจเย็น
ใจเย็น
ไป
อย่าเดาเออ
ได้อยู่ได้อยู่
พี่ครบอยู่พี่ครบอยู่ สองตัวตด
ไหนไหนมาก
ชาร์จเต็มยัง
เต็มแล้วเต็มแล้ว
It's moving time.
ไหนตรงไหน
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนมาขึ้นมาตดมานัวนัวมานัวมานัวนัวนัว
วางวางวาง ล้ม
เฮ้ยมีตัวมีตัว
อุ้ย
ไอ้ เอาตดพี่ตก
ปากเลยแล้วกัน เอ้ยไม่ล้มได้ไงวะเอ้ยยิงเอ
ดาวตายโอ้โห
อนั่นแหละ ขานัดหนึ่ง
รอบตัวตดเต็มเลย
ข้างบน
อุ้ยอุ้ยโดนหลังโดนหลังรูด
คอติกคอติก
พี่จะขึ้นไปช่วยแล้วอะ
โดนลุมโดนลุมน้องโดนลุม
คอติกคอติกอยู่ในสโมกหมอคอติกอยู่ในสโมก
เฮ้ย บันทาวโลบันทาวโล
โอเคพี่มาพี่มา
คอติดก่อแตกพี่
ทาวโลมาก
เฮ้ยโรบอทวัดสันกับบัตเทาโรบอท
บันทาวอยู่นี่
ดาวดาวหมดข้างบน
คอติดโคตรเจ็บ
อย่าขโมยกล่องม่วงพี่นะ
ข้าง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 พี่
อย่าขโมยกล่องม่วงพี่นะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยที่อื่นเหรอ
นู่นนู่นนู่น
ที่อื่นหรือที่ไหน
ไม่รู้
อ๋อไม่ใช่ที่อื่น เกาะเกือบแตกเกาะเกือบแตก
ใน
เกาะเกือบแตก
ในมา
อยู่ไหนพี่
อยู่ในห้องอยู่ในห้อง หมอไม่ต้องเข้าไม่ต้องเข้า
ออมออมออม
เกาะเกือบแตกก่อกับแตก
อยู่ที่
เฮ้ยกระตุกจังวะก่อแตกก่อแตกเหรอ ตายหมดตายหมด
มันอยู่ไหนพี่
ตายหมดตายหมด อ๋อไหนวะ
มันมีตัวเดียวเหรอ
เอาก็ไอสองตัวข้างบนนั่นไง
สองตัวน้องยิงลง
มันน่าจะอยู่ในรูหรือเปล่า เฮ้ย
มันน่าจะหนีไฟลงไปในรูอะ
บัตรเฮาบัตรเฮาก่อแดง
เฮ้ยที่ไหนที่
ถูกมา
นี่ชิดแล้วชิดแล้วอยู่ตรง
ล่างเหรอ
airdrop เกาะแดงแตกเกาะแดงแตก
เจ็บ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 
อุ้ยที่หลังมาที่หลังมา
ขอซ้ำหน่อยที่จะเอาเกาะแดง
ทำแล้วทำแล้วทำแล้ว
โอเค
เฮ้ยผม kill leader เหรอ
เฮ้ย what the fuck
ไม่ตีเราไม่ใช่ผมไม่ใช่ผม
มาอีกมาอีกมาอีก
เฮ้ยมา จริงไม่นะพี่ไม่ได้ kill leader นะ ถอยก่อนถอยก่อนใจเย็นใจเย็น
ตดหรือเปล่า
play safe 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 ไม่
เร็ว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 
play safe play safe play safe ทางนั้นระวัง เข้าไปเล่นในบ้านได้ปะ
เสียงโอเคนโอเคนอยู่นี่โอเคนอยู่นี่
เฮ้ยเกาะขาวแตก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 จะดาวจะดาว ไข่วะไข่ปลาโอ้ยไอ้หมอ
ตาย ไม่ใช่ผมเหรอ
หมอระเบิดปลาได้เมื่อกี้
<laughs>
ก่อแตก เข้า34ดาวหนึ่ง
ตูม
เฮ้ยมีแก๊สเหรอ
เจ็บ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 แก๊สอะเจ็บโคตร
เข้าไม่ได้วะ
ระเบิดยัดระเบิดยัด
เฮ้ยมันหิวมันหิว หมดตี้หมดตี้หมดตี้
ตายหมด
เฮ้ยหน้าเรามีนะ โอ้โหวอลคิรี่
เอ๊ะ เกตโดนระเบิดอยู่
ดาว
โอเคก็แตก
ติด
เดี๋ยวขอทำไล่ๆก่อน
ระเบียง
ขอทำไล่ๆเอาเกาะก่อน
คืออะไรมันโคข้าง
วาคิลี่วาคิลี่ AFK
โอ้ยลี่ล้มไปแล้ว
โอเค
โอเคดาวอ่ะโอ้โห 9
โอเคโล เออ ไปดิ
พี่รีบอะ
เฮ้ย ก่อแตกก่อแตกโคตรโล
ลงไป
ดาวหนึ่ง ยังไงก็ตายตอนนั้นอ่ะอักตา2-3 นัดกับระเบิดเอ้ยมีคนมาใจเย็น
อุ้ยแก๊ส
ฝากไว้ให้คิส ฝากไว้ให้คิส
เอาเข้าอีกทางได้เอา เข้าอีกทางได้ งั้นดักอยู่นี่ก็ได้ เดี๋ยวพี่ไปอ้อม
มา
ก็แตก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 ล้มล้มล้ม
เอาไปไปไปล้มอ่ะชาร์จเลย มีเหลือตัวเดียว
อะไรไม่รู้เข้าเลือด
แกช่างมัน มีตัว คอแตก
ไม่หมดอีก
ตายหมด โอ้โห
All those numpties are down for the count.
ด้วยนะ
เออ
บาติมาฟังกรอบาติ
เฮ้ย มากรอหน้า เฮ้ยคมมากคมมาก เฮ้ยมีที่อื่นมาที่อื่นมาถอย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 
ก่อแตกก่อแตกมันก็ลงก่อแตก
มีที่อื่นมา มีที่อื่นมา
โอ้โหผมถอยไปได้
ก็เกาะมันแดงเกาะมันแดง
ดีเลยดีเลยหมด
ก็แตกก็แตกบัตรเท้าก็แตก
Shields reach.
บนหัวพี่
Healing up.
บัตรเท้ามันเปลี่ยนเกาะแล้ว
โอ้โห มันตามแน่
It's not to be pernickety, dears, but the ring's
มา
shot at.
เฮ้ยไอ้เหี้ยกระสุนหมด ดาวบัดเงา
Wait, got him.
เทนโอเทนโอเทนชุบโอเทนชุบ
Just a tick, healing up.
ยิงได้ เอ้ยไม่เป็นไรปล่อยมันโดนวงบีบปล่อยวงบีบ
Bad boy is shooting at me.
เฮ้ยตีไหนวะ
He's not a bother.
ล้มล้ม โอเทนล้มแล้ว
Me and you are down.
พี่เข้าวงไม่ทัน
ยันมันไว้พี่
พี่เข้าลงไม่ทัน
โอ้โห
พีท
ไม่นะ
ขอร้อง
Killed a hooligan.
ตีมันตายหมดตีมันตายหมด
ขอร้อง
มังกรอก็ตายมันออกไปนอกวง
ขอร้องนะ ขอร้องละ ขอร้องละ
ท่านคิวลีดเดอร์ต้ม
ขอร้องละ ขอร้องละ แต่พี่ไม่มีเกาะว่ะ ชาร์จหมดละ
ได้เกาะครึ่งหนึ่ง
ออก
Oh, whoa.
เฮ้ย โอเค มีชาร์ จชิล
Can't keep a good astronaut grounded.
แล้ว
โอ้
Enemy there!
หนู
วงมันเร็วอยู่ แปลตีมันแปลตี
กดอติกดอติมัน
รอดักฆ่าตรงตีนี่ เอ อสวิตช์เกาะได้
Killed me a whole squad. A little easier than killing a black hole. Just the one more squad then.
ไฟนอลแล้วพี่
Suppose we best appreciate the gravity of the situation.
เซเบอร์ว่ะ
Rejuvenating.
เหลือกี่นัดน่ะ
วันบุลเลต
Rings me. Got 45 seconds.
เหลือแค่เดียว
Plenty of time for a wee cup of newty.
ประเด็นคือเกาะแดงหมดอะ
อืมโยนทิ้งเลย
วันบุล เลต
Ring's not far.
พลาดด้วย
Seconds here.
ในวันนั้นกี่ตัว
Unleashing my singularity.
แต่วันนั้นกับ สไปเดอร์
10 seconds. Ring's so close I can smell it, Newt.
ขวา ไปไหน
ไม่บนบน ต่อยมัน
เอ้ยทีละคนดี ถ้าเมื่อกี้นี่คือ
เยอะจัด
<laughs> วิ่งก่อนนะครับ
แป๊บ ใจเย็น
โอ้
ก่อแตกตดหน้าตดกับดาวตัวนึง
โอ้น้องก็กด
ล้มก่อแตกแล้วก่อ
ดาวตัว
First blood.
แตกแล้วก่อแตกแล้ว
We can't solve the eternal mysteries of the universe. Recharging my shield.
บนหัวตด
เราถอยมาชาร์จก่อน
โอ้ไม่เห็น มันชุบ ตายดาวสอง
They are down fast.
โอ้เฮ้ยแหลกอะไรวะ
ระวังพี่นะ พี่ตรงศพผมมีไอ้นี่นะมีวิลลาด
Enemy removed.
ล้ม อุ้ยโดนอะไรบัตรฮาวหรือบัตรฮาว
ก่อแตก
ต่อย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 
ดาวเหลือตัวเดียว
Right down.
อักตาติด
สวยสวย
โกมาต่อยมันโอ้ดาวเอาตายหมด
เออ ทุบทุบทุบ
I'm using a Phoenix kit, pals.
กระสุนก็ไม่ค่อยจะมี พี่จะได้ชุบไหมหมอ
นั่นน่ะสินะ
อ้า
I used to go by the name.
ตัวเลยนะ
อู้โดนดูด <laughs> โดนดูด
ก็แตกวอลคิลี่จะดาว วอลคิลี่ดาว มันลงมาชาร์จพี่ตัวหนึ่ง
วิ่งไป
เฮ้ยสองตัวอยู่หน้าพี่ ดาวโลบ้าดาวเหลือตัวเดียวไล่ไล่ เอ้ยมาเร็วเร็วเร็วเหลือตัวเดียวไล่ไล่ มาชุบ
เฮ้ยอีกตี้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 มันล่างผีมา
โกเอามัน เอาตดมาเร็วตด
โอ้โห
มันชุบแล้ว
ตีหนึ่งมาโอ้
งั้นก็ถอย
โอ้โห
ถ้าอีกตีหนึ่งมาก็ถอย ถอย ตดชุบพี่ตดชุบพี่ ชุบได้ชุบได้
ตายเลยไม่ได้
ตมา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 
ชุบได้ชุบได้ชุบได้ ชุบดิฮัลโหล
กดอย่างนี้เหรอ
แล้วก็หนี
ชุบแล้วหนีชุบแล้วหนี เฮ้ยชุบกูก่อนวิ่งไปไหน
เฮ้ย เฮ้ยตดฝากด้วยไอ้เหี้ยตกโอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยกูนึกว่าเป็นทางไปต่อ
เขาใจร้อนอ่ะ
เก็บศพพี่ด้วยเก็บศพพี่ด้วย
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะหลบอยู่หลังต้นไม้ ทำไมทะลุต้นไม้มา
กวนสแกนรัวๆ ขอท้องแตกเข้าเนื้อจะดาว
พี่ผมล้มแล้วผมล้มแล้วผมล้มแล้ว
What's a wee singularity between friends?
นี่อยู่กับผม ที่อยู่ตรงหลังต้นไม้มีตัวหนึ่ง
Replicator entering orbit, dearies. They went straight down. New kill leader, new data.
ปาติ
Rejuvenating. Killed an enemy. Just a tick, healing up.
เมื่อกี้มันยิงน้องได้ไงวะ
Taking a wee bit of damage. Healing up.
ธนู
เฮ้ยธนู
Rejuvenating.
แปลกๆไอออกเทนนี่ถือธนู
Dinna fast yourself. Here's a pick me. Shooting at me. Ring doesn't close for a minute. Enough time to bake some scones. Ring's close, and we've got 45. Plenty of time for a wee kip, eh, Newt? Flinging thermite. Flinging an arc.
โอ้มาอีกตีหนึ่ง พี่
Arc star.
เอาวะ รับโลบ้า
ขวาพี่
ดีแล้วดี
Don't worry, Newt. We're near the ring with 10 to spare.
วงจะเข้าอีกแล้วนะ
Enemy that way. There's a wee numpty.
อย่าแม่นอย่าแม่นอย่าแม่น
อยู่ในนั้น อะ
I reckon we should head here.
อยู่ข้างบน
บน
บอกเอ้ย Horizon เกือบดาวละ ดาว มีอีกด้านบน
มีขอไอ้สาบไหม
มันมาชาร์จในตึกอ่ะมันมาชาร์จกันในตึกเนี่ย
Fancy a wee stroll this way.
มันจะมาชาร์จกันในตึกอ่ะ เฮ้ยเกาะม่วงเอ้าเกาะม่วงหายไปไหน
ก็ตัวใครสักคนเลยพี่
มี ไม่ของพี่อาร์เป็นม่วงอยู่แล้วแล้วพี่ไปเก็บ เฮ้ยมันหิวข้างบน เอากูรัดคิวเขาเฉยเลย
Enemy
เอาเฮ้ยมี
ไปแล้ว ตี้
Been here.
ไหน
ด้านบน ลงล่างโละตาย
Reload.
มันแกลง
คิวนิดเลยเป็นไงสายเก็บงานครับสายเก็บงาน
ขึ้นแล้ว
ลองดูละ
อุ้ยมันปาด
เฮ้
แมงบอลเนี่ยมันปลาอาร์คตารัวๆเลยวะ
ย เปิดอันติแล้วสแกนรัวๆดิ ก็แตกก็แตกจะดาวไอตัวที่ชาร์จไอตัวที่ชาร์จตดอะจะดาว
ดาวหนึ่ง ล็อกเทนเกาะขาว
นี่
เฮ้ยเดี๋ยว
ไปเดอร์อยู่นี่
เฮ้ย มีล็อกเทนตามพี่ไปตัวหนึ่ง
เฮ้ยรีโหลดดิวะ
ไม่ แบบนั้นน้อง
Enemy downed.
เฮ้ย
EMP.
เฮ้ยพี่EMP
แองอะไรนะ
ตีใหม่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 หนีหนีหนี หนี ตามไปแล้วตามพี่ไปแล้ว กระเป๋าสองไม่พอจริงเลย
ก็แตก ร้อย เนี่ย
ก็ลงไป
ผัดไปด้วยกล่องม่วงก็แตกเขาดาวตัวไหนก็จะดาวแล้ว
ตัวอะไรวะเนี่ย
จะดาวตัวนี้จะดาวสวย
ดาวดาวหมด
ตายหมด
เฮ้ยมาชาร์จกันเสร็จแล้ว
เปลี่ยนอะไร
กล่องม่วงแตก เกือบดาวตัวที่มันสไลด์อะ ดาวตัวนั้นอะดาวเหลือตัวหลังวอลเหลือตัวหลังวอลเหลือหลังตรงเนี้ย
เฮ้ย ตรงนู้นมี เออ
เฮ้ยเยอะไม่ใช่ปัญหาปัญหาจะมีปืนหรือเปล่า โอเค อ่ะอันนี้ก็เยอะเกินไปโอเค
อ้าว
มาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้
เฮ้ยพี่
มันมีคนตี้หนึ่ง
They're close.
คนตัวหนึ่ง เฮ้ยแฮมล็อกมันยิงไม่โดนมันยิงไม่โดนแฮมล็อกอีกนัดเดียวนัดเดียวไปไหนกลางอากาศไปครับ finish ก่อนแป๊บนึง ไปหนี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 
ว่า
หนีหาปืนหนีหาปืน ดาวหนึ่ง
ก็แตกหนึ่งก็แตกหนึ่งก็แตกหนึ่ง
โอเคหนีเข้าไปบ้าน แต่มีคนชุบกันอยู่ตรงนี้ตัวนึง ดาว อยู่ในบ้านออกเทนอะ ตายยัง
ก็แตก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 
ตายยัง
ตายแล้วตายแล้วเคลียร์แล้ว
Oh, that poor kill.
ข้างล่าง
มันต้องออกมามันต้องออกมา
โอ้โดน skill คนแรก
ไป พอกระแตก
ตัวข้างประตูตรงขวามือพี่เจ็บมาก
ก็แตกก็แตก
เอ้ยพี่จะเข้าไปข้างใน
ได้เลยพี่ตอน
มันตีข้างในได้พี่
ดาวหนึ่ง
Reload. Enemy down.
ใช่ครับ
ดาวดาวจับ
จะดาวจะดาวจะดาว
สวยครับ
No more numpties. They built them tough.
หลัง
ได้
Recharging my shield.
โอ้โหใจเย็นพี่
เฮ้ยมันขึ้นสลิงมาเอ็มยิงเอ็มยิง
ก็แตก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 
ดาวตัวหนึง
เอ้ยพี่ต้นพี่ต้นข้างบนข้างบนมีหนึ่งตัว
รู้แล้วรู้แล้ว
Oh, I'm in the ring already. Shields recharging.
มันอยู่ในเนี้ยไม่รู้กี่ตัว มันสไลด์มาบน เกาะม่วงแตกเกาะม่วงแตกเกาะม่วงแตก โดนชาร์จบัตรฮาวเลยได้ปะ
บัตรหากดล้ม
ใช่มันจะล้มแล้ว บัตรฮาวล้มไล่ไล่จะล้มไล่ไล่จะล้ม
ต่อยมันสิต่อยมัน
เฮ้ยไอออกเทนจะล้มสวย
ล้มแล้วพี่ล้มแล้ว
เอ้ยลอยลายโลลอยลายโล โกซ่อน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 อีกที่นึงอ้าว ลาก่อนนะครับ
ไม่ทันแล้วล่ะ
โอ้โห
<laughs>